แล้วคูณยี่ห้ามา คูณยี่ห้ามา คูณยี่ห้ามา แล้วหัวหอมไหลต่อสี่สิบ แล้วคูณยี่ห้ามา What the fuck
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
อ่าวันนี้เรามาอยู่กันในเกมมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับอ๋อชนะรางวัลเมื่อได้สัญลักษณ์เดียวกันแปดอันขึ้นไปที่ไหนก็ตามนะครับผมมีตัวเงินคูณรางวัลสูงสุดถึง
Okay.
ห้าสิบคูณนะครับผมในการหมุนฟรีอ๋อ อ๋อขอเริ่ม bet ที่ห้าร้อยเลยครับผมเอ้ยห้าสิบนะครับผมมาทุนที่ห้าร้อยนะครับผมตารางการจ่ายน่าจะยังดูไม่ได้ถ้าจะไม่ผิดนะครับผมอ่า เอาเป็นว่าเราลุยกันเลยดีกว่า นะเราลุยกันเลย เราลุยกันเลยดีกว่าสิบทีนะครับผม สิบทีไปเบาๆก่อน แบบเบาๆไปก่อน สิบทีแบบเบาๆไปก่อน เออมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ยมาหน่อยเว้ย ทำไมมันมันไม่ค่อยมาเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวดิเพิ่งเปิดเพิ่งเปิดต้นคลิปเองนะ เออเพิ่งเปิดต้นคลิปเองนะเออ เออแล้วมีคูณสองหล่นลงมาอยู่ เออไหลไปไหลไปอย่าหยุด อืแล้วมีคูณสองเข้าไปอืม ไหลไปอย่าหยุดอย่าหยุดเออร้อยห้าสิบ เออกล้วยมาอือหือมีคูณสองอยู่อู้กุ้งล็อบสเตอร์ตัวใหญ่เยอะ อือแล้วคูณสองเข้าไปเบ้ง โอ้โห ไอชิบหายเมื่อกี้กูแทบลูบหน้าเลยโอ้โหนึกว่าจะไม่มา เอาดิมาหน่อยมาใหม่มาอีกหน่อยมาอีกหน่อยแล้วสเก็ตแล้ว scatter เข้าเลยไหม อันนี้ไม่โผล่แต่อันนี้ไม่แน่ดอกนี้ไม่แน่ไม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 ่โผล่ ไม่โผล่ โอ้โหแล้วคูณสี่เข้าไป และคูณสี่เข้าไป ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet ร้อยเลยนะครับผมโอ้โห ในเมื่อของมันไหลแล้วเราต้องไหลตามมา
Okay.
มา มา เอาดิ เอาซีไหลไปไหลไป โอ้โหตัวจ่ายไม่ค่อยมีเลยว่ะ ตัวจ่ายไม่ค่อยออกเลย โอ้โห เอาดี เอาดีชิบหาย เออเข้าหน่อยเถอะ เข้าหน่อยเถอะ รูปหน้าแล้วนะ โอ้โหเอาดีดิเอาจริงดิ เออ แล้วเราเข้าเบ็ดร้อยด้วยประเด็นเออคูณห้าถึงคูณห้าสิบอาจจะปรากฏบนเพานะผมไป แล้วคูณยี่ห้ามา คูณยี่ห้ามา คูณยี่ห้ามา แล้วหัวหอมไหลต่อสี่สิบ แล้วคูณยี่ห้ามา What the fuck รับไปเต็มๆอยู่ที่ หกพันหกร้อย นะผม เอาดิ เอาสิ เอาดิ คุ้มแล้วบอกเลย แบบนี้คุ้มเลย แบบนี้บอกพอ พอครับผมแบบนี้ เดี๋ยวคูณห้าเบาๆไป ยังไง ยังไง จะแตกแค่นั้นเองจริงเหรอ โอ้โห จะจ่ายแค่นั้นจริงๆอ่ะ เออ โอ้โห คูณห้าเบาไป เบาอยู่ บอกเบาอยู่ เดี๋ยวลองนี้เบาอยู่ โอ้โห แม่ตกใจแค่ช็อตยี่ห้ามา ไป เทอร์โบสิบทีสุดท้าย ไป ฮึบ อือหือ เออ ต้องอย่างนี้ดิ เออ จ่ายอย่างนี้หน่อย เออ เออ ไหลไป เออ คูณสองไป อย่าหยุด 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 เออ แหละคูณสี่ไปดิ ขอคูณสองได้คูณสี่ มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ โอ้ ตัวจ่ายเยอะมาแล้วมีคูณสอง โอเค สี่ร้อย อ่ะแล้วเข้า scatter เลย บอกเลยดอกนี้พอเลยครับผม บอกเลย ดอกนี้มีเลิก คูณห้าไปเบาๆ ดอกนี้มีเลิกก็บอกเลย โอ้คูณเจ็ดมา โอ้คูณสิบห้ามา คูณเจ็ดมา ตับไม่แตกเลย แต่ไม่จ่ายเลย มาทำ มาทำอะไรเนี่ย ฮะ เข้าทำไมเนี่ย free spin เข้ามาทำไมเนี่ย มันไม่จ่ายให้เลยเหรอ เออ แตกไม่ได้ แตกไหนไม่ได้ก็แตกนอกแม่งเลยละกัน เออ อ่า อีกสักหน่อยอะ อีกสักหน่อย โอ้พอ ไม่จ่ายเลย แค่นี้พอละ นะ เล่นเกมให้มีสตินะครับผม อ่า ใครที่อยากเข้าไปเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า เล่นเกมให้มีสตินะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นตามดีกว่านะครับผม อ่า ดูผมเล่นเอาดีกว่านะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม